ก็สวัสดีนะครับ อืมมีเสียงก่อน คุณอยู่ในช่องของพี่โตถูกใจ counterside นะฮะ หลังจากที่ผมบอกไปว่าช่วงนี้ผมไม่สามารถเล่นได้นะฮะ หรือว่าไม่สามารถที่จะ stream ได้ภายในเจ็ดวันนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานผมไม่ได้ stream นะฮะ ผมก็เลยไม่รู้นะฮะว่าเมื่อเที่ยงคืนก่อนเขามี buff หรือแบนอะไรบ้าง วันนี้เป็นวันจันทร์ผมก็ตื่นมาทำคลิปให้แล้วกันเนาะหลังจากที่ผมไม่ stream เนาะ เพราะผมก็ต้องฉีดวัคซีนครับภายในวันที่สิบผมต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสาม แล้วพอวันที่สิบสองผมก็ต้องไปมอบตัวของทหาร แต่ยังไม่เป็นทหารนะแค่ไปมอบตัวเคยคือสมัครนั่นแหละ ก็ เดี๋ยวคุยเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนนะฮะเราจะมาดูกันว่าวันนี้เขาแบนหรือ buff อะไรบ้างนะ โอ้ นี่ก็อืม เป็นการแบนที่เรียกว่าดีไหมก็ดีนะ คิงมันต่อยบ้านมันไม่ค่อยมีอะไรที่สนุกขนาดนั้นหรอกนะ สำหรับคนที่ไม่มีคิงหรือว่าไม่ชอบ หรือว่าเล่นจักรกลหรือว่าเล่นทหารนี่จะไม่ชอบคิงมากๆครับ มันต่อย เกรียนเกินไปครับ แล้วก็อาหรับ ก็สมควรนะฮะ มันก็โผล่มาบ่อยอยู่นะ คนแฝดก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ ที่ แล้วก็คุยนะฮะสองนี้มันเป็นคู่อยู่แล้วก็ต้องโดนไปตามระเบียบนะ อืม ส่วนการอื่นก็ จากแบนเลยสองหรือสามไม่รู้สิ ตอนนี้ drop ลงมาเหลือแค่หนึ่ง ซึ่งคาดเดาได้ว่า คนที่เก็บกดอยากเล่นการอื่นมากๆแล้วบ่นหลายครั้งเนี่ย ต้องหยิบมาอย่างไม่แน่นอน ส่วนยูนาฟก็ ฝืนหยิบได้ไหมก็ฝืนหยิบได้ แต่ว่ามันจะไปแพ้ไอ้พวกแบบ อะไรอะสไนมั้งเขาว่าตัวรวมสไนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็มีอยู่ก็คือ หมวดค้างนะฮะ ก็คือทหารไม่โดนแบนนะฮะ สัปดาห์นี้นะฮะทหารไม่โดนเลยสักคนนะฮะ ไม่โดนเลย แล้วก็เยฟเฟกนะฮะ คือเคาน์เตอร์กินเกียนในโดนหนักๆนะฮะเหลือแต่เคาน์เตอร์ที่ไม่ค่อยเกียนเท่าไหร่ แต่ก็ยังเหลือตัวเกียนอยู่บ้าง อย่างซอยุนนเวกที่หลุดออกมานะ แต่ก็มีวิธีที่กำราบมันอยู่นะฮะ ซอยุนไม่น่ากลัวเมื่อแต่ก่อนแล้วนะ แล้วเขาก็แบนตัวฮิวไป แต่ว่ามีซอยุนอยู่ก็ไม่ต้องฮิวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดฮิวถูกจังหวะก็ได้ฮิวอยู่นะ อืม ก็คือซอยุนอะ เออซอยุนมันต้องใช้ตัวดาบถมเยอะๆครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะส่วนทหารนี่ก็ใช้ค้อนกับเจนโดอะรีบๆโถมไป อย่าแบบรีรอเลย ไม่งั้นเจ๊ไม่งั้นอะไรอะซอยุนเวกมันจะ ได้ปลาหอกใส่เราก็มีสิทธิ์ตายกันทั้งกลมก็มี มันดูแบนกัน อย่าน โอ้โห นี่เป็นการแบนที่กะไม่ให้คิงได้เล่นเลยนะ ดูสิ คิงโดนสอง ควีนก็โดนสองค่ะ นี่กะให้รีเพสเซอร์แบบตายทั้งเป็นเลยนะ พอกดแบนสองว่าเถื่อนแล้ว นี่แบนสามนี่กะให้แบบเลือดยันเลยก็ติ่มแล้วก็แบบ ปล่อยทหารไม่ออกเลยปล่อยอะไรไม่ออกเลยเลือดก็น้อยอีกคือกดไม่ออกเลยอะ ถ้าแบนสี่นี้น่าจะหนักนะ เพราะสูงสุดของเกมนี้แบนสี่นะเท่าที่เคยเห็น เดี๋ยวด้วยความที่มันแบนหนักขนาดนี้ก็ต้องแลกกับการที่มีลามยานหลายลำหลุดออกมา อย่าง นีโอ ไอ โอ ก็สมควรแล้วเพราะวีกอดมันหลุดเยอะมากไม่หลุดสิเขาเรียกว่าใช้เยอะอ่าขอโทษที่พูดผิดนะถ้าเป็นพี่เต้จะพูดเฟี้ยวกว่าดีแต่นี่มันช่องอ่อนใจเย็นอ่ะ แต่ว่าหากมาใช้ได้ไหมมันก็ยังใช้ได้หากใช้ถูกจังหวะก็ใช้ได้เพราะบางครั้ง skill ของไอยานี่มันโหลดเสร็จมันก็ไม่ได้ใช้ทันทีขนาดนั้นมันต้องรอจังหวะด้วยว่าพวกนี้จะใช้ skill ตอนไหน ซึ่งหมายความว่าจะเล่นได้แต่ยานเรียกกองทัพไม่เล่นไม่ได้เลยก็คือ เอ็ม เค นั่นแหละของกินอะไรสักอย่าง เด็กก็ของของกินเลย มาดู buff กันดีกว่านะ อู้เป็นการ buff ที่ตลาดแบบ แทบจะแบบร้อยเปอร์เลยก็ว่าได้นะ เราก็รู้แล้วมิดิต้ามันก็ไม่โดนนะ มิดิต้าไม่โดนก็ไม่ว่าหรอก แต่ตัวนี้ก็ เก่งนะถ้าบอกว่าทีเด่นนะ ในสมองนี้ไม่ได้เป็นทีเด่นเท่าไหร่นะแต่สำหรับทหารนะ ถึงก็เป็นทีเด่นอยู่นิดนึงแต่ก็ต้องมีความที่แบบต้องกลัวตัวนี้นะ ตัวสไปร่านะ จริงๆมันเรียกว่าแดดก็ได้นะไม่ใช่สไปร่าแล้วกัน มันมีหลายๆชื่อแดดร่างคนชั่วนะฮะ เป็นตัวละคร ที่ได้จากวอลเลอร์พาร์นะฮะ ซึ่งถามว่าวันวันนี้จะเจอไหมมันก็คงไม่ได้เจอง่ายๆขนาดนั้นนะ เพราะว่าเนื่องจากวอลเลอร์พาร์คนส่วนใหญ่จะไปเติมแค่เลเวลศูนย์กันนะ แต่ถ้าเกิดเจอพวกแบบบานเป็นหนักๆอ่ะ มันก็จะเติมประมาณสักเวลสิบห้าเวลสิบห้าก็ได้มาแล้วคือเติมเวลสิบห้าแล้วอะเติมเหรียญเขียวสามพันกว่า ก็มีสิทธิ์ได้มาแล้ว แต่สำหรับคนที่เติมแค่เวลศูนย์นะให้ประมาณสักสองสามวันครับไม่วันอังคารไม่ก็วันพุธไม่ก็พฤหัสอะ ที่แบบมีโอกาสเจอแน่เลยนะคือวันพุธเพราะว่าต้องไปไล่ทำ quest นะ จะครบเลเวลสิบห้า ตัวมันเก่งไหมเก่งนะ แล้วก็ติด top เยอะด้วย เรา tier ที่ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันเนาะว่า มันเก่งหรือเปล่าจริงมันเก่งนะแต่ผมไม่มีมันหรอกแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถไปเกณฑ์ทหารได้ แล้วก็เวลามันเลือดน้อยนั้นอ่ะ มันจะว้าไปด้านหลังเลยคือไปตีด้านหลังเลยครับอืม ซึ่งเป็นอันตรายต่อทีมอะไรก็ก็แบบ ชัดๆเลยนะ เป็นอันตรายต่อทีมทหารครับ คือทหารไรเฟิลก็โดน buff ใช่ปะแล้วตาแดงก็ไม่โดนทหารตาแดงไม่โดนทุกทุกคนเลยรอดหมดเลยครับหมวดก็ไม่โดนไม่มีทหารคนไหนโดนเลยครับ week นี้ แต่ว่าด้วยความที่มัน buff ตัวนี้มาพวกทหารไรเฟิลทั้งหลายก็ต้องเสียวสันหลังไปตามระเบียบ และนี่ก็เป็นทีมที่ผมจัดนะฮะ สำหรับใครที่มียามาทาดอนให้ใช้ยานทหารหลักๆได้นะ ลำนี้ แต่ลำนี้จะมีข้อเสียนะที่ถ้าถึงแม้ว่าทหารลงมาจะมีบัฟที่อึดก็จริงแต่ว่า skill บ่ง barrier มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะถ้าเกิดเราไปเจอกับ อะไรอะ เจอกับยูบินอ่าถ้าเราไปเจอยูบินนี่ เราเราทำอะไรไม่ได้นะ ต้องก็ต้องมีแต่แบบแต่มันไม่มีที่ใช้งานอยู่ ถ้าอยากใช้ barrier จริงๆอ่ะเจอยูบินแป๊บอย่าเพิ่งทำอะไรเลยอย่าเพิ่งใช้ barrier เลยเมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยมาอธิบายกันใหม่แบบๆนะก็ คือว่าถ้าอยากใช้นะ อยากใช้นะสำหรับคนที่มีมาทาดอนนะเพราะว่ามาทาดอนเป็นยานที่แบบ สร้าง ไม่ได้สร้างยากหรอกมันมันได้ยากมันเงื่อนไขยากสำหรับคนที่เป็นทหารจ๋าๆต้องใช้พลังเคาน์เตอร์เยอะจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบใช้พลังเคาน์เตอร์ขนาดนั้นหรอก อืมก็ต้อง รีบฆ่ายูบินให้ตายเอาฆ่ายูบินตายแล้วก็เอา barrier ครอบเลยอย่างนั้นแหละถ้าอยากใช้ยานนี้ให้เต็มประสิทธิภาพ แต่ผมก็ยังเลือกใช้มาทาดอนนะมี damage ค่อนข้างแรงแล้วก็ล้วงตัวหลังได้ค่อนข้างจะดีเลยล่ะ มันทำให้เวลาเรา ก็คือนะเห็นพวกทหารเกาหลีเขาเล่นกันคือบางคนไม่ต้องใส่หมวดค้างเพื่อล้วงนะเพราะเขาหวังให้โซ่ล้วงไปเลยอืม ก็คือจะใส่ทหารคอนแล้วก็ใส่เจนโดนะถ้าเราใครไม่มีเจนโดก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ ตัว เอ่อ เปลี่ยนเป็นดาบแดงนะ หรือไม่บางคนก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ ก็ไม่แย่นะ เปลี่ยนเป็นกิจก็ได้นะกันไว้เผื่อเจอทีมจักรกลชุดทหารดาบแดงก็ต้องเอามาอยู่แล้วฮะตัวมันค่อนข้างยิงแรงแต่บางคนก็ไม่ชอบมันเพราะว่าแอนิเมชันมันดูยิงช้า สเกลมันดูยิงเร็วว่ะ สเกลก็โดน buff มา อืม แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบ ตัวนี้ก็ไปเกณฑ์นะเดี๋ยวไปจับใบแดงไปเกณฑ์ทหารได้นะใส่ของที่ทำได้แล้วกันนะ ของผมก็ไม่ได้แย่ ก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นก็ใส่กูดาวไว้แล้วกัน ตัวนี้มามาตบโซยุนได้นะก็คือเราปล่อยค้อนปล่อยเจนโดไปคือมันก็กันอะไรไม่ทันแล้วอะถ้าเกิดมันไม่ ถ้าเกิดตัวโลกมันตายเร็วนะคือถ้าเกิดใครที่แบบเจอพวกอะไรอะซอยุนที่มีนิสัยแบบ เริ่มเกมมาปล่อยมาก่อนเนี่ยคือโอกาสเราชนะมันก็สูงอยู่เพราะว่าเขาปล่อยซอยุนมาปั๊บอ่ะเขาก็เสียคอนเยอะกว่าเขาจะมีแต้มปล่อยฮิวเด้ถึงหกแต้มมันก็ยาก ใช่ปะล่ะอ่ะ พอปล่อยปุ๊บอ่ะไอ้ค้อนก็สไลด์เจนโดก็ฟันพอเจนโดมันตีครบ ครบจำนวนสามทีหรือสี่ทีไม่รู้สิมันก็จะตัดขาในการตัดขามันติดคีแรงมากมันทำให้ซอยุนน่ะตายต่อให้ซอยุนมันวาแบบมันก็โดนคีอยู่ดี เป็นข้อบังคับ แต่ถ้าเกิดแบบถามว่า ไอสไปร่าสามารถเกณฑ์ทหารได้ไหมเกณฑ์ได้ครับ การที่จะจับเคาน์เตอร์ไปเกณฑ์ทหารนั้นน่ะ จำนวนที่จะบอกว่า เรียกทหารได้อยู่ก็ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าเกินสามตัวนะเคาน์เตอร์จัดในทีมทหารแบบให้อยู่เพียงแค่ สามช่องเท่านั้นนะ แต่จากใจผมที่ผมเล่นทหารมาเนิ่นนานนะ ผมจะใส่เคาน์เตอร์แค่สองช่องนะ เพราะว่าแค่นี้มันก็เหนือพลังพอแล้วไม่ต้องเอาพลังเคาน์เตอร์เยอะขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดเกินสามตัวไม่เรียกเคาน์เตอร์แล้วเขาเรียกว่าทหาร ทหารเก๊ <laughs> หรือการที่คุณใส่เอาเวกไปตัวหนึ่งก็มีสิทธิ์เรียกว่าทหารเก๊เหมือนกันนะ แต่แต่ว่าใส่ถ้าเกิดใส่เอาเวกตัวหนึ่งอะที่เกิดเป็นทหารมันเรียกเก๊ไหมมันก็ยังเรียกเก๊ได้อยู่มั้งเพราะเอาเวกไม่มีพลังที่เยอะมากครับ แบบยอมมนุษย์อะแต่ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งในเกาหลีเขาเอาทหารเอาเวกลงมา ก็ต้องเปลี่ยนคำพูดนี้เหมือนกันว่าอย่าให้เอาเวกเกินสองตัวให้เอาเวกตัวเดียวพอ อืม ถ้าถามว่าจะเอา เกณฑ์นะ จะให้เป็น จะให้เอาไอ้ตัวนี้ออกนะ ถ้าเกิดจะเอาสไปร่านะผมไม่มีสไปร่าทำพานไม่เสร็จนะ เปลี่ยนเป็นสไปร่ายังไงดีกว่า เพราะตอนเนี้ย ก็ต้องภาวนาว่า ต้องโถมไวๆถ้าโถมช้าแบบอะไรช้าแบบอะไรอะ มันอาจจะโยนซอยุนนะเจอซอยุนคีเวลาตัวนี้มันตายไปตัวนึงอะมันจะได้บัฟตีเร็วแล้วก็ได้เลือด มาด้วยก็คือดูดเลือดอะแต่ว่าซอยุนมันตัดเลือดไม่ให้เรา เด้งเลือดถ้าเราเด้งเลือดแล้วก็คือตายเลยนะ อย่างที่รู้กันนะเนาะ อืม หรือไม่ใครรำคาญไอ้คนที่เอาเวโรนิก้าเหมือนกันก็สามารถที่จะใช้ เฉินเจียได้ มีผมให้ฉายาว่าสไปเดอร์แมน
내가 있어.
แต่อย่าใช้เลย
비로 소 조화를
ถ้าเกิดไม่เจอเวโรนิก้าใช้ไปก็ไม่คุ้มแต่ว่านึกมันตบ เวโรนิก้าได้ดีนะ มันตบได้ดี
수면 부족인 분들이
อืม ลึกมันตบเวโรนิก้าได้ดีแล้วล่ะ อืม มันได้ตบเวโรนิก้าได้ดีมันตบไอ้ตัวนี้มันตบจออยู่ได้ดีแล้วก็ตบ มันมันตบคนหลังเก่งอะง่ายๆตอนนี้แต่มันก็มีความเล่นยากอยู่ไอ้ลิลลี่อ่ะหรืออาจจะเล่นง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ได้เล่นเคาน์เตอร์บ่อยก็เลยไม่รู้ลิลลี่เป็นตัวเล่นง่ายหรือตัวเล่นยากกันแน่ เห็นแล้วมันปาถูกจังหวะมันก็ทำให้ซอยุนเอ๋อเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดู skill play กันนะ ให้ดูแค่สองตาพอนะผมก็ไม่ได้ว่างจะเล่นให้หลายๆตาตัดต่อขนาดนั้นนะ เดี๋ยวไปดูกัน
잠시 마셔볼까? 춤추. 잘 가. 참 표정을.
누구 나랑 춤출 사람?
시끄럽군요. 조용하게 만들어드리죠.
이번엔 내 차례.
죽어.
다들 힘내.
제법인데요?
감당할 수 있나?
제법인데요?
누군가 길 막고 있. 어그로가 끌리군요.
말도 안 된다고!